สวัสดีครับเพื่อนๆ Sax วัยรุ่นทำกินครับวันนี้เพื่อนๆทุกคนผมบอกจริงๆว่าวันนี้ขอร้องเพื่อนๆช่วยเบิร์ดหน่อยเบิร์ดเบิร์ดวัยรุ่นทำกินตัวนี้อยู่ปากช่องเบิร์ดบอกว่าไม่ไหวแย่เคยซื้อรถเนี่ยชบาดำ Z พันเป็นรถที่พวกผมสองคนดูโอชอบกันมากวันนี้เบิร์ดบอกว่าไม่ไหวแล้วเศรษฐกิจไม่ดีขอขายขอขายเลยดีกว่าขอขายผมก็ไม่อยากจะขายเพราะว่า มันเป็นท่อราคาคู่แล้วคันนี้มี quickshifter ด้วยและสีนี้หายากไม่มีผลิตแล้วปีสองพันสิบหก มามาแล้วเสียงมาแล้วเบิร์ดบอกว่าขาย ขายด้วยกันเถอะเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นก่อนค่อยมาซื้อใหม่เราก็เสียดายเสียดายเดี๋ยวขอดูเพื่อนสวยทั้งคู่เลย มาแล้ว โอ้ ยังไง
แย่
ฮะ
แย่
ก่อนที่จะบอกว่าแย่เดี๋ยวเขาจะคุยกันว่ายังไง
ทำไมอ่ะ
หนึ่งรอบก่อน
อยากฟังเสียงเหรอ
ท่อเป็นเงี้ยสุดยอดมากบอกเลย เป็นไงเพื่อนๆเสียงนะ เสียงโหดปะ ท่อนี้เสียงโหดมาก นั้นนั้นโหดนะอันนี้นุ่มเดี๋ยวเพื่อนๆดูกันชอบแบบไหน แต่วันนี้คงต้องคงจะไม่ได้อยู่กับผมกับเบิร์ดแล้วคงจะต้องเป็นเพื่อนแหละที่มาซื้อ
มาแล้วมาแล้ว
เอาเอาแน่ใช่ไหมนี่เอาแน่ใช่ไหม
เอาแน่ไม่ไหวเลย
เอาจริงนะนี่นี่ไม่เสียดายเลยใช่ป่ะ
ไม่ได้ได้แล้ว
สองคันนี้
ยอมยอมไม่มีรถขับ
สองคันนี้นะเป็นคันที่มีคันที่ดูโอเราตั้งแต่แรกเลยนะ
โอ้
เราจะขายมันลงหรือไง
ต้องขายแล้วแท็ก
สีนี้ไม่มีแล้วนะเบิร์ตถ้าหมดสภาพนี้อย่างนี้ไป บอกเลยว่าจะบอกขายเป็นเพื่อนซื้อแน่นอนรถสภาพแบบนี้ไปแน่นอน
ตัดใจแล้ว
ชัวร์นะ
ชัวร์ตัดใจแล้ว
อ้าวแล้วนี่มีมอเตอร์ไซค์รถยนต์ไปไหนอ่ะ
โอ้โหรถก็ไม่มีขับแล้วตอนนี้
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ไหวอะดิ
รถไม่มีครับ
อืมโทรศัพท์กล้องก็เสีย
เออแต่ข้อดีมีอะไรหรอวะ
ข้อดีไม่มีเมียดิ
แต่ข้อเสีย
ไม่มีตังค์
โอ้
<laughs> โอ
ถ้าขนาด้นี้ไม่มีอะไรเลย
ก็
ก็ขายเถอะ
ต้องขายต้องขายต้องขาย
อ่ะ เอาที่จะก่อนจะบอกว่าขายเมื่อกี้เสียงเองอะเพราะนะ
เออ
ลั่นโคตรมันเลยเดี๋ยวข้าลองเสียงของข้าดีว่าจะเพราะขนาดไหน
ลองดูลองดูลองดู
จำได้เองว่าเองถูกดัน
ใช่
ข้าไว้ผมยาวแล้วข้าชอบนุ่มนวล
เนี่ยดูต้องดูต้องดูเฮ้ยนี่ท่อ
เอง คู่คนละแบบกัน
นี่
คนละแบบกัน
เออเนี่ยลองฟังเสียงดิ
อันนี้นุ่มๆ
เฮ้ยเดี๋ยวลากไหนลองลากโชว์แล้วทีนี้ลากลากโอ้โห
โอ้
อ๋อลองนุ่มๆเหรอเนาะ
นุ่มนุ่ม
เฮ้ยฟังฟังแล้วเฮ้ย
แม่ง
สะบัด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 
เกือบเกือบไปแล้ว
<laughs>
เกือบเครื่องบิน
ชอบลองนุ่มๆเหรอ เสียงมันฟังแล้วมันนุ่มๆไปนะ จะลองลากหน่อยลองลากหน่อยลองลากหน่อย พร้อมหรอกหวานๆนะ
ได้หวาน
รู้ป่ะ
หวานนุ่มละมุน
ฟังแล้วมันรู้หูนะ ฟังแล้วมัน
แบบนี้ชาวบ้านไม่ด่า
นะออกแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ
มาแล้วมาแล้ว
ต่างจากคันนี้เลย คันนี้มันดูหรูนะพอเธอเสียงเสริมมันฟังแล้วมันดูหรู
จะพิงหวินเมื่อกี้
เฮ้ยเกือบขิด
ไม่มะม่วงมะม่วงลูกเลอะเลยโอ้
เกือบขิด เหรอ หายี่มะม่วงให้เอาเนี่ย
โห
เฮ้ยท่อมันนุ่มว่ะ
คนละแบบกัน
เหรอ
อืม
โอ้
ราคาราคาท่อพอกันเลย
เหรอ
ก็บอกแล้ว Z พันที่เราคุยกันว่า Z พันยังไงก็ต้องท่อคู่
เออ
มามาดูของคอนเบิร์ตก่อน
อ่ะ
ของเบิร์ตนี่นะก็จะมีท่อเวนหายคู่อันนี้คือหายากเสียงจะเอกลักษณ์
ใช่ หายาก
เอกลักษณ์คือจะเสียงที่มันแบบว่า ลั่น
ดุดัน
ดุดันนะ
ใช่
ของเบิร์ดเนี่ย
เอาเลย
มีท่อที่ว่านะดูดี
อืม
แล้วก็มีการล้ม อาร์ เอ็น จี และที่สำคัญนี่ เพื่อนๆดูนี่มีไส้ในอยู่นี่ด้วย การสวัสดโอลินนะ
โอ้ย แอบซิงแอบซิงเขาเรียกแอบซิงข้างในเฮ้ยนี่มือเบรกมือคลัตช์อะไรนะแซก
ปกติ ใช่ ปกติ ปั๊มปั๊ม
ปั๊มปั๊มเหรอ
ปั๊มเบอร์สิบเก้าด้วยแล้วก็มีมือเบรกมือคลัตช์แบมโบ
อ๋อ โอ้ย
มีสัญญาณการขโมยมีกล้องหลังของเบิร์ดครบเลยนะ
เออ ใช่
แล้วอีกอย่างจริงๆแล้วการสะบัดอยู่ข้างบน
เออ
เบิร์ดบอกว่าขับไปขับมากลัวจอดที่ห้างและพวกลัก
หาย
เลยแอบไปข้างล่างแน่เขามีแต่โชว์ข้างบนนี่ไปโชว์ข้างล่าง
กลัวหาย เก็บไว้ข้างล่างดีกว่า
ใช่
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย เดี๋ยวหาย
สวยมากเพื่อนๆนะคันนี้กระจกกระจกนี่จะเป็น ซี อาร์ จี นี่อ่า ซี อะไรเขาเรียกว่า ซี อาร์ จี แท้ถ้ากระจกแท้ไม่แท้ดูไงรู้ปะ
เออ ดูไง
ถ้ากดก๊อกก๊อกมีล็อกข้างในถ้ามีล็อกเนี่ยคือแท้
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่มีล็อกเรียบร้อย
อ๋อ อันนี้ความความรู้เก็ตไอความรู้นิดนิดหน่อย
ของปลอม ซื้อใหม่สี่พันก็ของปลอมเก้าร้อยเพื่อนๆเรียกเอา
ใช่ อืม แล้วมีไอ้ตรงนี้คาร์บอนด้วยที่ติดป้ายทะเบียนคาร์บอน
อืม ยางใหม่ ชิวหน้าแต่ง
อืม
นะสวยคันของเบิร์ก็สวยนะ แต่แน่นอนนะยางก็ใหม่ด้วย
ใช่
นี่ก็มีสายปลดสายอะไร
เออ
นะ ก็เออเอาง่ายสภาพนี้คือหาไม่ได้เลยดีกว่า
ใช่มีต้องเก็บแล้ว
เมื่อกี้เพื่อนๆฟังเบิร์ดลาก
ครับรอ
ฟังเบิร์ดลากเสียงไปเมื่อกี้น่าจะ น่าจะรู้เลยว่าโคใจ
นะ
จะเลือกอะไร
ใช่
นะ
อ่ะถ้าส่วนคนที่ชอบแบบเสียงแบบนุ่มนวลแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
คันของข้านี่ก็จะมีอ่าการล้มอ่า จี บี Racing
อืม
ท่ออาคาวิคู่นะคู่ไม่ว่า
อืม
คู่ด้วยฟูด้วย
โหทั้งเส้นทั้งคอเลยนะ
นี่ ฟูนะครับ เพื่อนๆดูง่ายๆถ้าฟูจะมีสปริงนี่อาคาวิกสปริงคู่นี้
เท่าไหร่
หกเจ็ดหมื่น
โห
นะ
แค่ท่อก็ราคาเท่าไหร่แล้ว
ถูกต้องยางใส่ฝาครบนะ
อืม
ชิวหน้าคาร์บอนนะ กระจกอ่าเรโซมานี่กระจกเรโซมาก็แพงพอกับซี
อืม เออก็ใช่
อาร์ จี เลย
เฮ้ยปั๊มอันนี้อยู่ข้างบนเอ้ยไอ้กันสะบัดอันนี้อยู่ข้างบน
การทำบัตรอยู่ข้างบน
โอ้นี่เก๋อันนี้นะ
การทำบัตรไฮโปโป
มีแฮนด์ด้วย
ใช่นี่มีไฟบอกเกียร์ด้วย
เออมีแฮนด์แต่ง
นี่ คาร์บอนแฮนด์แต่งแฮนด์ตรงนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูอีกทีเมื่อกี้ขี่มากับ
อืม มัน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 ออกมันออกมัน
กับหัวกับหัวยากนิดนึงแต่ถ้านั่งแล้วท่าโคตรสะพรึงอลังการ
เออ
นี่
<laughs> นี่หลังแขนหลังแขนปูด
มันได้โชว์อ่ะมันได้โชว์สรีระอ่ะแต่คลัตช์นิ่มมาก
เออ มันเวลาเวลาค่อมไปมันดูแบบมันดูแบบการจับดูธรรมะทแมง
อืม ใช่แต่เบิร์ดรู้ไหมว่านี่คืออะไร
อันนี้อะไร
เบิร์ดอาจจะรู้แต่เพื่อนๆน่าจะไม่รู้หรอก
เออ
นี่อะไรรู้ป่ะเนี่ย
เอา
บางคนมีพวงกุญแจ
ใช่กันรอย
แต่พวงกุญแจกันรอยได้
กันรอย
และอีกอย่างคันนี้ข้อข้อดีมันคืออะไรรู้ป่ะอย่าตกใจนะเมื่อกี้เห็นไหมไม่ได้กำคลัตช์นะใส่เกียร์
คือ เออ
quick shifter
ชิปก็บ้าไปแล้ว
นี่ quick shifter
เออ
พร้อมที่เตะเกียร์แบบขาดๆของมอนสเตอร์โหดประตู
อืม อยาก อยากซื้ออยากได้ใหม่ก็เปลี่ยนเอา
โซ่ส้ม
<laughs> โซส้มไปดิโซส้มไปดิ
โคตรโหด แล้วก็กันการลอยนี่ เนี่ย
นี่มีนี่ด้วย
เพื่อนๆคิดดูตู้ไทยตรงนู้นมุมไปไกลเบิร์ดกับหัวรถมาดิ
กัน อืม
ลองดูดิว่าแบบถ้าเกิดว่าฝาแฝดแก๊งมันแก๊ง Z เก้าโหลเอ้ย Z พัน ชบาดำเพื่อนๆผมบอกเลยสีนี้ปีสิบหกเท่านั้นนะไม่มีอีกแล้ว ถ้าขี่มาเป็นขี่คันเดียวว่าเท่ขี่เป็นคู่ตู้ว่าไง
โคตรเท่
นี่ ขี่เป็นคู่ตู้ว่าไง ในเบิร์ดทำท่าที่ว่าเรามาเป็นดูโออะ bad boy bad boy
Bad boy bad boy
boy what you gonna do
do do what you gotta do
ยังไง
โอ้ยมุมนี้สวย จัด
bad boy bad boy bad boy
โหปะ แล้วไฟหน้าตัวเนี้ยมันเป็นไฟหน้าที่เป็นตัวเรียกว่าสปอตไลท์โปรเจคเตอร์อยู่แล้วมันสวยอยู่แล้วนะ
อืม
เป็นไงเพื่อนๆเพื่อนคนไหนสนใจไม่ต้องซื้อเพื่อนๆผมบอกเลยสองคันนี้ขายไปราคาถูกๆนะ หาไม่ได้แล้วนะ โอ้โหของแต่งนี่ทั้งคู่นี่บอกเลยว่ากินกันไม่ลง
ซื้อไปครับรอเลยอ่ะ
ใครชอบคันไหนชอบยังไงจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยถ้าคุณเคยขี่ตัวพันแล้วมาขี่ตัวแปดร้อยเก้าร้อยคุณจะมองว่าอุ้ยใจ
ช้ำใจช้ำใจใช่
แต่ถ้า เคยขี่พันต้องเล่นพัน
ใช่
ถ้าพันเนี่ยมันจบอยู่แล้ว
มันติดมือ
เฮ้ยขับขับอีกไบค์เหรอขับตัวไหนอะ ตัวพัน
<laughs> นี่
ผมตัวพัน
<laughs> ตัวพันครับพี่
เออ
ตัวพันครับพี่
ความยิ่งใหญ่มันต่างกันใช่ป่ะเอ้า
เออ ใช่
เลือกเอาสองคันนี้
ใครชอบแบบนุ่มนวลคันของ Sax เลยแต่ถ้าใครชอบแบบ กระโหกกระหากแบบดุดันดุดันก็ต้องคันของเบิร์ด
นี่ นี่ถ้าเบิร์ดแปลว่า ถ้านี่ถ้าเบิร์ดแปลว่าดามลุงลุงไม่ขายทิ้งแน่นอน
ใช่
นะวันนี้ถือว่าช่วยเบิร์ดหน่อยนะ
โอเคว่ากันไป
คันละเพียงเพียงละคัน
อืม
คันละเลือกเอา
อืม
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทแต่งเต็มๆจัดไป
สนใจโทรเบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่
เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน Sax ผู้ทำกิน
วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ